โอ้โห
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีฮะ
ผมเชฟโอ๊ตนะครับสุพัฒน์พงศ์กุลชนะลมครับ ชื่อเล่นชื่อโอ๊ต
ครับ
และแฮชแท็กตรงหน้าอกนี่คือยังไงคะ
ครับผม ร้านครับเป็นร้านของตัวเองครับร้านคั่วไก่ไอ้เคราครับ
ละ
โอ้โห
โอ้
ครับ
แต่ดูแล้วไม่เหมือนพ่อครัวเลยแบบดูเหมือนนักกีฬาแบบอะไรสักอย่างเล่นกีฬาป่ะครับ
เล่นบ้างครับแต่เลิกเล่นมา10 กว่าปีแล้ว
โอ้โห
โอ้ใช่เลยคุณ
จริงจังก็จะมีแฮนด์บอลเนี่ยครับ
อืม
เล่นจนติดทีมชาติอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
นี่เป็นนักกีฬาทีมชาติเลยเหรอคะ
นานมาแล้ว อดีต <laughs> ใช่ครับ
โอ้
เส้นทางชีวิตนะฮะ
เส้นทางชีวิตนะฮะก็จบแค่ม.6
อืม
ม .6
ม .6 ฮะแล้วก็ทำงานระหว่างเรียนด้วยเล่นกีฬาด้วยก็
อ่า
ช่วยที่บ้านด้วยส่งตัวเองด้วย
อ่าตอนนั้นทำไมถึงไม่เรียนต่อนะคะ
เกเรครับแล้วก็ไม่มีตังค์ด้วย
เกเรนี่เกเรยังไงอะ
<laughs> ตีกันตีละฟันแทงเนี่ยฮะเด็กผู้ชาย
เป็นสายตีเลยเหรอฮะ
โอ้ย
สภาพนี้จะให้เล่นแต่งหน้าก็ไม่ได้แล้ว
แต่คนนี้เขาทำได้นะ
โอ้
ตี ตีกันแบบเอาแบบโหดสุดเลยนี่คือยังไงครับ
ก็เอามีดไล่ฟันกันปืนยิงกัน
วะปืนยิงกันเลยเหรอ
อ๋อ
ใช่ครับก็สมัยเรียนม.ต้นเนี่ยตีกับเพื่อนโรงเรียนคู่อริ ก็ปืนมาจ่อเลย
จ่อยังไง
ฮะ
จ่อหน้าเนี่ยฮะเหมือนในหนังเลยครับจ่อเป็นปืนปากกานั่งฉี่จะแตกแล้ว <laughs> ร้องไห้
ตอนนั้นในหัวคิดอะไรอยู่ฮะตอนนั้น
คิดถึงพ่อกับแม่เลยครับเราไม่น่าทำแล้วเพื่อนมาจากข้างหลังเตะปืนทิ้ง แล้วก็เฮ้ยวิ่ง แล้วก็ไปเลย
อ๋อ
แล้ว
แล้วไม่คิดชีวิตเลยตอนนั้น
เหตุการณ์ครั้งนั้นนับเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตได้เลยไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกหลายเหตุการณ์ในชีวิตในการดำรงชีวิตที่ผ่านมา
ค่ะ แล้วไปค้นพบสายอาหารนี่ได้ยังไงคะ
อ๋อค้นพบตั้งแต่ไปเป็นพาสไทม์ในระหว่างที่เรียนมัธยม ไปเป็นเด็กล้างจานในโรงแรมทุกวันเราจะผ่านห้องเบเกอรี่ เฮ้ยมันเป็นแผนกที่หอม
อ่า
อืม
ชวนกินทุกอย่างเลยผมทำงานเสร็จในหน้าที่ล้างของผมผมรีบเข้าไปหาเชฟข้างใน
อืม
โอ้
อืม
ไปช่วย
ครับ
อ๋อ
ทำงานให้หนักขึ้นเร็วขึ้นแล้วเพื่อว่างจะเข้าไป
โอ้
อืม
รักด
นั่นแหละครับจุดีเริ่มต้นจริงๆเลย จนอายุ16ได้เป็นพาสไทม์ในครัว
โอ
แล้วก็
้
อ๋อ
ทำมาเรื่อยๆใช่ครับ
ในที่คุณฝึกอะฮะ
แล้วเมื่อไหร่เป็นแบบเป็นเชฟเต็มตัวเลยเมื่อไหร่ครับ
เชฟเต็มตัวก็ตอนช่วง19เนี่ยครับ
อืม อืม
โอ้ย
เร็วนะ
โอ้ยอายุน้อยเลย
ใช่ครับก็ไปอยู่หลายที่ครับไปอิตาลีสเปนฝรั่งเศส
โอ้
แล้วก็ที่สุดท้ายไปอยู่ที่บาหลี
อ๋อ
แล้วก็พอไปบาหลีปุ๊บกระโดดไปใกล้ๆบ้างเพื่อนบ้านไปเป็นเกสไปอะไรอย่างงี้บ้าง
โอ้โห
โอ้โหเต้เลยอ่ะ
คือค่าตัวเชฟที่ยิ่งโดยเฉพาะต่างแดนนี่ต้องมี6หลักอ่ะ
ใช่ครับ แต่
คุณคิดยังไงถึงกลับมาเมืองไทย
เงินไม่ใช่โจทย์สำหรับผม
อ่า
ผมไม่เสียดาย
อืม
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย ใหญ่แค่ไหนก็ยังเป็นลูกจ้างเขาอยู่ดี
อืม
ผมกลับมาเป็นนายตัวเองดีกว่า แล้วผมได้อยู่ใกล้บ้านแล้วตอนนี้ได้อยู่ใกล้ป๊าป๊ามาม่า
อืม
อืม
นั่นแหละครับ
ทำไมถึงต้องเป็นคั่วไก่อะคะ
ก่อนจะมาเป็นคั่วไก่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเป็นผัดไทย
อ่า
เออ
เป็นหลายอย่างแต่เรามองดูแล้วว่า ถ้าเรามาทีหลังเนี่ย เราไปสู้เขาไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวน้ำแต่ละที่ก๋วยเตี๋ยวปลาก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตำนานหลายเจ้ามาก
อ่
ครับ
ผมเกิดไม่ทันหรอกก็เฮ้ยคั่วไก่น่าสนว่ะแล้วคุยกับเพื่อน
า
ลองทำไหมก่อนลองทำก็ไปตะเวนกินแล้วก็ไปนับดูเฮ้ยมันเป็นตำนานจริงแต่มันมีไม่กี่เจ้า
อ่า
เราก็เลยคุยกันเฮ้ยมาสร้างตำนานหน้าใหม่ไหม
แล้วอะไรที่ทำให้คั่วไก่ไอ้เคราเนี่ยต่างจากที่อื่นคะ
ผมใช้วัตถุดิบหลักๆของผมคือผัก ผมกลับไปโรงเรียนเก่าให้ โรงเรียนเก่าที่ผมเรียนจบมัธยมเนี่ยวัดราชโอรส สาขาวิชาการเกษตรให้อาจารย์วิชาการเกษตรบอกน้องๆปลูกผักกาดหอมหรือผักที่ผมจะใช้
โอ้โห
เพื่อมาส่งให้ผมและให้น้องมีรายได้
โอ้โห
ช่วยเหลือกัน
โอ้เจ๋งมาก
เฉียบ เฉียบ
แล้วก็พวกเนื้อสัตว์เราก็จะไปคุยกับเกษตรกรโดยตรงเลย
อืมไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางเลย
ว่า ไม่ผ่านครับ
อืม
กลายเป็นวิถีชุมชนเล็กๆที่
อืม
อืม
ผมทำผมอยากสร้างอย่างนี้ให้ทุกคนมีรายได้
ครับ
อ๋อ
มันสำคัญตรงนี้เลยนะ
นะฮะ อ้าว
อ่ะ พร้อมโชว์ฝีมือไหมคะ
พร้อมครับ
ความฝันที่อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ
ผมอยากปรับปรุงร้านปรับทัศนียภาพร้านให้มันครบ 100%
อ่า
นั่นก็คือมันก็มี หลายอย่างมีเตามีที่ดูดควัน
อ๋อ
มีประตูบ้าน
มารอกินเลย
เชิญค่ะ
ครับ
สวัสดีครับเชฟโอ๊ตครับ
สวัสดีครับพี่สุ
ท่านคณะกรรมการครับเดี๋ยวอาจจะไม่ทันสังเกตรอยสักของเชฟโอ๊ตเนี่ยเป็นรอยสักที่ค่อนข้างดุดันมากครับ
ใช่
ดูสิครับปลาทู ข้าวครัวซอง
เออ
คือเป็นเรื่องของอาหารการกินนะครับ
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ครัว
มีปิ่นโตมีเครื่องปั่น มีต่างๆที่อุปกรณ์ครัวมีเตาด้วยฝั่ง
กาน้
อันนี้
นี้เอานี่ขาด้วยครับโอ้โห โอ้โหดูสิครับ
ำน่าเอ็นดู เขาสักเสือเพ่นกัน
ครับ
เราสักปลาทู
ปลาทูเพ่น
เออ
เดี๋ยวเราจะชวนเชฟโอ๊ตเข้าสู่ภารกิจ
ได้ครับ
โจทย์เราวันนี้จะเป็นอย่างไรทีมงานครับมาครับ เชฟโอ๊ตครับครั้งสุดท้ายที่อยู่ในครัวทำขนมอ่ะกี่ปีมาแล้วครับ
14-15 ปี
โอ้โห
14-15 ปีครับวันนี้ Super 100 ท้าภารกิจแรกครับแต่งหน้าเค้กเป็นรูปดอกไม้
โอ้ย หวานทีเดียว
ใสๆหว
โอ้ยเข้า
เชียว
านๆ
กับหน้าเลยครับถูกต้อง
ครับ
เชฟครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้
ดูมีความกังวล ขอให้แต่งหน้าเค้กเป็นรูปดอกไม้ครับ
ไม่แต่วิชาที่ได้จากครูบาอาจารย์มามันถ้าเป็นแล้วมันก็ติดตัวจนตายแล้วครับ
ครับ
ไม่ลืมไม่ลืม
เชฟลองดูนะ
ได้เดี๋ยวจะลองว่าจะสวยไหม <laughs> ได้ครับ
เชฟโอ๊ตพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ท่านผู้ชมครับขอกำลังใจให้เชฟโอ๊ตหน่อยครับ สู้ๆครับเชฟโอ๊ตครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ
ครับอันนี้เป็นหัวบีบแฉกนะครับผมจะบีบ ตั้งฐานดอกไม้ก่อน
อ๋อ
นี่14-15 ปี
เฮ้ย ยังอยู่
น่ารักน่ารัก
นี่เรียนที่เมืองไทยหรือต่างประเทศครับ
ที่เมืองไทยครับ
อ๋อกุหลาบ
โอ้เสร็จแล้วตัดนะครับตัดไปวางหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อืม โอ
สวยง้าม
โอ้
จะจัดมาสัก2ดอกครับเป็น
โอ้แต่อย่างที่เชฟบอกนะอะไรที่อยู่ในตัวเราแล้วครับมันจะอยู่ตลอดไปครับ
ใช่ครับ อันนี้มันเป็นวิชาเขาเรียกว่าทำมาหากินด้วยของตัวเอง เราอยู่กับมันนะฮะ
สวยครับสวยเลยอ่ะ ก้านมาแล้วครับ
ว้าว โห
โอ้
อืมละเอียดละออ
มันก็เป็นจินตนาการล้วนๆอยู่ที่เรา create นะครับใช่ครับ
โอ้
โอ้โห
ไม่ใช่ใบแบบใบธรรมดานะน่ะ
โอ้โห เออ เราก็นึกว่าเขียนใบแบบเป็นเส้นลายเส้นง่าย
เออ
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
สวยงาม
น่ารัก ท่านคณะกรรมการครับเข้าสู่ภารกิจต่อไป
ครับ
ทีมงานครับเก็บอุปกรณ์ครับ
ครับ ฮะ
โอ้ เนี่ยอันนี้รุนแรงละ
อุปกรณ์ต่อไปมาเลยครับ นี่คือสิ่งที่เชฟโอ๊ต ไม่ได้เล่นมา 11 ปีครับ
อ้าวอ้าว
เคยเป็นทีมชาติ แฮนด์บอล
ๆโอ้โห
ครับ
อุ้ยแต่ปลาอัดนี่เจ็บนะ
โอ้โห
ปลาอัดนี่เจ็บนะ
เจ็บครับ
ท่านคณะกรรมการครับโจทย์ของเราคือท้าทายเชฟโอ๊ตขว้างลูกแฮนด์บอลให้โดนกระเบื้องและกระเบื้องต้องแตกครับ
อืม
11 ปี
ครับ
ที่ห่างกันมานาน
ครับ
โอกาสที่เราให้ 1 ครั้งต้องแตกครับ
โอ้โห
ขอเป็นไม้ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับ เชฟโอ๊ตครับ
ครับ
ขว้าง1 ครั้งกระเบื้องต้องแตกครับ พร้อมแล้ว เชิญครับ
แตกเลย
แน่นอน
โอเคโอเค
แน่นอนมาก
แรงอ่ะ
ได้เวลาเข้าสู่ภารกิจสำคัญของเชฟโอ๊ตครับนั่นคือภารกิจคั่วไก่
โอ้โห
ทีมงานครับอุปกรณ์มาเลยครับ
โอ้ย
ผักผักเส้นเส้นไก่ไก่
คือมีผักหลายแบบอ่ะ
โจทย์ที่เราท้าทายเชฟโอ๊ตคือให้ทำคั่วไก่ภายในเวลา180 วินาทีครับ3 นาทีนั่นแหละครับ
3 นาที
ในการทำคั่วไก่ต้องมีวัตถุดิบครับต้องมีไก่มีเส้นแล้วก็มีผักครับ สีน้ำเงินเนี่ยครับคือวัตถุดิบที่ยังไม่หั่น สีชมพูเนี่ยหั่นแล้วเชฟโอ๊ตจะได้ผักที่หั่นแล้วหรือยังไม่หั่นขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ครับทีมงานครับมาครับ
เขวี้ยงแฮนด์บอลนะครับ
ปาแฮนด์บอลเหรอ
โอ้ก็ช่างคิดนะฮะ
แล้วเอาอันที่ยังไม่หั่นมาบังด้วยนะ
เออ
เชฟโอ๊ตมีโอกาสขว้างบอล3 ครั้งไปที่เป้าหมายครับสิ่งที่ดีกว่าคือป้ายสีชมพูครับวัตถุดิบจะถูกหั่นแล้วแต่สีน้ำเงินหรือสีฟ้าเนี่ยครับไม่ถูกหั่นถ้าปาโดนป้ายสีฟ้าเชฟโอ๊ตจะเสียเวลาในการหั่นมากขึ้นนะครับ เชฟโอ๊ตครับ เวลา180 วินาทีนะครับพอเริ่มจับเวลาเนี่ยเชฟโอ๊ตบริหารจัดการตัวเองนะครับเร็วอย่างปลอดภัยนะครับเร็วอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับผม
พร้อม เริ่มครับ จับเวลาแล้วครับ เทน้ำมันครับ เปิดแก๊สครับโอ้โหไฟแรงมาก นี่คือการเผากระทะนะครับ
ใช่ครับ
เอาน้ำมันออกครับ แล้วต้องขว้างบอลครับ เป้าหมายแรกไก่เนี่ยครับ
อุ้ย
ไก่ครับ
อุ้ย อุ้ยแล้วเดี๋ยวหั่นไก่ไปมือก็จะลื่นอีกเนี่ย
ควันขึ้นเยอะครับ
แล้วก็ไปโยนใหม่ครับ
ขว้างต่อครับ อุ้ยโดนเส้นครับ
ดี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 
เออ หั่นแล้วหั่นแล้ว
เส้นเราหั่นให้ครึ่งเดียวครับ
อ๋อเหรอ
แย่แล้วล่ะครับทีมงานหั่นเส้นให้แค่ครึ่งเดียวเชฟโอ๊ตต้องหั่นเพิ่มครับ
โอ้ยถ้าเมื่อกี้โดนสีฟ้าก็นานเลย
ไก่ระวังไก่ไหม
ครับครับไอ้
คั่วครับ ปรุงแล้วครับ
เฮ้ยมาเว้ย
สุดยอดสุดยอด
โอ้โหสีสวยครับสีสวยครับ สีสวยครับ
อืม
เติมน้ำมันหน่อยครับ ตอกไข่ครับ เหลือ60 วินาทีครับ
นาทีเดียว
โอ้โหสีสวยมากครับ ต่อไปคือผักนะครับ ต่อไปคือผักนะครับ ผักครับ
ไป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 
เวลาเหลือ40 วินาทีครับ
ไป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 30 วิแล้ว
เป้าหมายคือผักครับ โอ้โหเต็ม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 ครับ
สุดยอด
คุณผู้ชมครับเชฟโอ๊ตเจอทีมงานแกล้งปาได้แบบหั่นก็จริงแต่เราหั่นออกให้แค่รากเชฟต้องมาหั่นซอยเพิ่มเองครับ
พริกไทยครับเหลือ17 วินาทีครับ สบายสบายครับสบายสบายครับ โรยหน้านิดนึงครับ
เรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับ
10โอ้
ไอช่วงผักนี้นะ
สุดยอด
โอ้โห
สุดยอด
เชฟบอยครับตั้งแต่ทำคั่วไก่มาในชีวิตเราคิดว่าทำทั้งหมดกี่จานแล้วครับ
น่าจะ ร่วมแสนแล้ว
ร่วมแสนจานจานไหนกดดันที่สุดในชีวิตครับ
จานเนี้ย
จานนี้ครับ
ใจผมจะหลุดมาแล้ว
ท่านคณะกรรมการครับเรากำลังจะได้ชิมชามที่เชฟโอ๊ตกดดันที่สุดครับทีมงานครับ มาครับ
กินดีไหมนะ
ค่ะ
สวยงามครับสวยงาม
โอ้ยยังไง
หอมมากเลยอ่ะ
หอมมากลองดมลองดมหอมจริง หอมจริง
หอมมาก
ครูครับซอสครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเลย
แล้วกลิ่นกระทะนี่คือเป็นแบบ signature ของร้านด้วยไหมคะ
กลิ่นกระทะด้วยแล้วก็ซอสสูตรพิเศษของผม
อ๋อ
ซอสผมจะไม่ได้ไปกลบกลิ่นกระทะแต่มันกินแล้วเวลาทุกอย่างมันกินด้วยกันมันจะ balance
เฮ้ยอร่อยจริง
เชฟโอ๊ตครับตรงนี้ครับ ท่านคณะกรรมการครับจากเด็กที่เคยเกเรมาเป็นเชฟโอ๊ตแล้วก็เราได้เห็นฝีมือเขาและได้ชิมรสชาติคั่วไก่ของเขาแล้วรู้สึกอย่างไรครับ
โห คือเคยได้ยินคำที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะ
ใช่ครับ
คือคนเราพอมันไม่ได้เจอความเป็นความตายก็จะใช้ชีวิตอย่างประมาทลืมไปว่าใครและอะไรคือคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตของเราและความเกือบตายในวันนั้นกลับให้ชีวิตใหม่กับโอ๊ต
ใช่ครับ
ทำให้โอ๊ตได้เห็นคุณค่าในชีวิตจริงๆอ่ะเรารู้ว่าอะไรที่สำคัญสำหรับชีวิตเราแล้วเรารู้ว่า คำว่าพอมันอยู่ตรงไหน ความสุขมันก็เกิดขึ้นละขอบคุณมากๆค่ะเชฟ
ขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับ ความฝันของเชฟโอ๊ตวันนี้ก็คืออยากทำร้านให้ดีที่สุดครับอยากมาขอทุนต่อเติมเสริมร้านให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีกครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเราให้
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับ
เชฟโอ๊ตครับ
ครับผม
พี่ซุปแจ้งเรื่องความฝันของเชฟโอ๊ตไปที่เย็นเย็นฟันแล้วว่าวันนี้ต้องการต่อเติมร้าน เย็นเย็นฟันยินดีมากครับและอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งขอมอบทุนให้กับเชฟโอ๊ตในการนี้ 45,000 บาทจากเย็นเย็นฟันครับ
ขอบคุณครับ
เชฟโอ๊ตครับ
ครับ
มาถึงวันนี้แล้วครับ รู้สึกยังไงกับตัวเองครับ
ตอนนี้ผมรู้สึก ภูมิใจในตัวเอง <clears throat> ที่ผมมาได้ด้วยตัวผมเองเลย ทุกคนมองผมแค่ปัจจุบันหมดเลยจริงๆมีแต่พ่อแม่ผม เพื่อนผมจริงๆ ที่รู้ว่าเมื่อก่อนเป็นใคร ซึ่งผมเนี่ยในอดีตผมโดนทั้งดูถูกเหยียดหยาม ตาหน้าทุกอย่าง แต่ทุกวันนี้ผมมาได้แล้ว แล้วมาด้วยขาผมเองด้วย แล้วก็ผมก็จะทำมาให้ดีที่สุดแล้วก็จะพัฒนาร้านต่อๆไปอยากจะช่วยเหลือสังคมด้วยทุกอย่าง
แรงบันดาลใจของเราในวันนี้นะครับอัจฉริยะเกินร้อยเชฟโอ๊ตคั่วไก่ไอ้เคราครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเชฟโอ๊ตครับขอบคุณครับ
หลังจากใช้ความสามารถคว้าความฝันได้สำเร็จเชฟโอ๊ตก็นัดหมายช่างเข้าไปสำรวจพื้นที่ในร้านคั่วไก่เพื่อทำการปรับปรุงเพิ่มเติมตามที่ตั้งใจเอาไว้ครับ
ขอบคุณรายการ Super 100 มากครับที่ให้การสนับสนุนร้านคั่วไก่ไอ้เครา ตอนนี้เราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหน้าร้านครับปรับปรุงทัศนียภาพตอนนี้ผมกำลังปรึกษากับทีมงานแล้วก็ช่างในการปรับปรุงทั้งหมด ร้านนี้มีความสำคัญกับผมมากมันคือตัวตนผมคือชีวิตผม แล้วก็เป็นบ้านผมด้วย ขอบคุณมากครับ
ทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่นอาจทุกข์หรือทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆ เพราะเวลาเรามีไม่เยอะ แต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับ ทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆ ฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ